จากการลงพื้นที่สำรวจโบราณสถานโดยรอบริมฝั่งหนองหารอย่างต่อเนื่อง เราได้รับแจ้งจากประชาชนถึงการค้นพบโบราณสถานและโบราณวัตถุเพิ่มเติมอีกหลายจุดครับ นี่คือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่แสดงให้เห็นชัดว่าเมืองโบราณสกลนคร เป็นเมืองใหญ่ที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมมาตั้งแต่อดีต วันนี้ลุยผ่านเลนจะพาทุกท่านร่วมลงพื้นที่สำรวจโบราณสถาน หลังจากได้รับแจ้งจากประชาชนว่า พบแท่นเคารพหินทรายขนาดใหญ่หน้าวัดป่าเอวขันธ์ บ้านทาวัดตำบลเหล่าปอแดงอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับ จากการลงพื้นที่ของเรา พบว่าวัดแห่งนี้ตั้งอยู่ริมฝั่งหนองหาร ห่างจากวัดมหาพรหมโพธิราช และวัดกลางศรีเชียงใหม่ประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งทั้งสองวัดมีการค้นพบโบราณสถานและโบราณวัตถุจำนวนมาก ชื่อของวัดที่ใช้คำว่าวัดป่าเอวขัน เป็นชื่อที่ได้จากการพบแท่นเคารพขนาดใหญ่ชิ้นนี้นี่เองครับ ชาวบ้านเรียกชื่อแท่นนี้ว่าแท่นเอวขัน จากการสำรวจเป็นไปได้ว่าแท่นเคารพหินทรายนี้ เป็นโบราณวัตถุในยุคขอมครับ เป็นแท่นที่มีขนาดใหญ่มาก และอาจจะเป็นแท่นที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่พบในจังหวัดสกลนคร มีความสูง เก้าสิบ เซนติเมตร กว้างคูณยาว หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร มีรูน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ มีรูตรงกลางไว้สำหรับเสียบเดือย ซึ่งอาจจะเป็นพระศิวะ หรืออาจจะเป็นฐานโยนีสำหรับแท่งศิวลึงในความเชื่อของขอมครับ ปัจจุบันทางวัดได้นำพระพุทธรูปปูนปั้น นำมาประดิษฐานไว้แทนเพื่อกราบไหว้บูชาครับ จากการสำรวจเราพบหินทรายและหินศิลาแลงรูปทรงสี่เหลี่ยมจำนวนมาก กระจัดกระจายอยู่โดยรอบบริเวณวัดครับ เป็นไปได้ว่าในบริเวณวัดแห่งนี้เคยเป็นที่ตั้งของศาสนสถานในยุคขอมครับ จากการสอบถามคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านทราบว่า นอกจากแท่นเอวขันที่พบแล้ว วัดแห่งนี้ยังพบฐานสิมหรือฐานของปราสาทโบราณครับ แต่เนื่องจากปัจจุบันมีการสร้างศาลาการประเรียน สร้างศาลาขึ้นมาแทนที่ คงเหลือแต่ก้อนหินทรายหินศิลาแลงและแท่นเอวขัน ที่เหลือไว้ให้ศึกษากันต่อไปครับ นักโบราณคดีได้ให้ความเห็นว่าหมู่บ้านทาวัดริมฝั่งหนองหารแห่งนี้ คือเมืองโบราณสี่ยุค โดยรอบพื้นที่สองตารางกิโลเมตรแห่งนี้ คือเมืองโบราณ มีการขุดพบโครงกระดูกมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ พบหม้อไหลายเชือกจำนวนมาก นอกจากนี้ยังพบพระพุทธรูปหินทรายและเสมายุคทวารวดี พบพระพุทธรูปยุคขอม พบศิลาจารึกล้านช้าง เนื้อความจารึกกล่าวถึงการตั้งบ้านแปลงเมืองเมื่อยุคกว่า สี่ร้อย ปีก่อนครับ และในตอนต่อไป ลุยผ่านเลนจะพาทุกท่านไปสำรวจ อย่าลืมติดตามไปพร้อมกันครับ